สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ไม่ใช่ควาย มาด่าได้ไง แม่แตงโม เดือดหนัก ลั่นถึงอัจฉริยะ ชี้ ไม่ใช่ควาย ยิ่งด่า ยิ่งไม่ให้อภัย 26 มิถุนายน แม่พนิดาเปิดใจผ่านรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ช่อง 3 กรณีนายอัจฉริยะ ยื่นฟ้องตรงเอาผิดคนบนเรือ พร้อมกล่าวหาให้แม่เสียหายในหลายประเด็น ยืนยันว่าจะถอนฟ้องที่นายอัจฉริยะไปยื่นคนบนเรืออย่างแน่นอน เพราะไม่มีหลักฐานที่ชี้ว่าเป็นฆาตกรรม และการฟ้องโดยไม่ปรึกษาทีม เพราะอยากเด่นอยากดังคนเดียว เมื่อเข้ามาทำงานด้วยกันควรปรึกษาไม่ใช่ทำคนเดียว พอนายอัจฉริยะทำแบบนี้ทำให้แพแตก ทุกคนเสียความรู้สึก นางพนิดากล่าวว่าไม่เคยเห็นเอกสารที่นายอัจฉริยะอ้างว่ามีมีดอยู่บนเรือ เห็นแค่อ่างน้ำที่มีเลือดเปื้อน ซึ่งอ่างน้ำมีเลือดเปื้อนเป็นที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่หลักฐานที่ดี แม่มองคดีมาเรื่อยๆ แม่ไม่ใช่ควาย ยังกินข้าวอยู่ นายอัจฉริยะจะเอาหมดทุกมาตราที่รุนแรง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่แม่ต้องการ คือจะให้อีกฝ่ายติดคุกยาว ไม่ต้องออกจากคุกเลย เขาก็มีครอบครัว จะไปทำอย่างนั้นทำไม ต้องมีหลักฐานถึงฟ้องได้ แต่ถ้าทุกคนไม่มีหลักฐานแล้วจะเอาอะไรไปฟ้อง เมื่อถามก็บอกว่าให้ฟ้องไปก่อน เดี๋ยวหาหลักฐานที่หลัง ฟังแล้วก็ตลก นางพนิดายืนยันไม่เคยโทรไปขอเงินปอตนุภัทร คนกล่าวหาแบบนี้ไม่ดี ตนไม่ใช่คนแบบนั้น มีศักดิ์ศรี เอาข้อเท็จจริงมาพูดดีกว่า นายอัจฉริยะเป็นสุภาพบุรุษหรือไม่ ทำไมถึงทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ ทั้งที่ตนไม่ใช่ศัตรูของนายอัจฉริยะ ส่วนประเด็นอยากให้ตนตรวจ DNA เพื่อยืนยันความสัมพันธ์แม่ลูกกับแตงโม นางพนิดากล่าวว่า เรื่องนี้ตลกและบ้ามาก ไปถามที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรได้ สาเหตุที่ไม่มีเลขบัตรประชาชนในสูติบัตรแตงโม เพราะตอนนั้นไปแจ้งเกิดไม่ได้นำเอาบัตรประชาชนไป ถ้าไม่มีเลขบัตรประชาชน แล้วจะเปิดบัญชีธนาคารติดต่ออะไรยังไง ยืนยันตนไม่ตรวจ DNA เพราะเป็นสิทธิ์ ตนไม่ใช่จำเลย จะบังคับไม่ได้ นายอัจฉริยะทำเหมือนตนเป็นจำเลย นายอัจฉริยะว่าแม่ออกทีวีทุกวัน ยิ่งด่าแม่ยิ่งไม่ให้อภัย ส่วนที่นายอัจฉริยะจะฟ้อง แม่ก็พร้อมฟ้องกลับเช่นกัน ทุกเรื่องที่ว่าแม่ยืนยันไม่เคยเล่นพนัน แม้จะไม่พูดชื่อออกมาก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ